ยินดีต้อนรับสู่ Steel Front พื้นที่แห่งโลกอนาคตของเทคโนโลยีการรบ ที่ซึ่งความล้ำสมัยของอาวุธยุทโธปกรณ์ถูกรังสรรค์ขึ้นด้วยความประณีตอย่างหาตัวจับยาก และวันนี้เราได้นำเสนอหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ทรงพลังที่สุดในเวทีโลก Su-30SM Jet สองพันยี่สิบหก ที่มาพร้อมสีเบอร์กันดีมันวาวในดีไซน์สุดเฉียบตา ในโชว์รูมหรูสว่างด้วยแสงไฟที่ถูกออกแบบให้สะท้อนทุกมิติของความงาม เครื่องบิน Su-30SM ขนาดใหญ่ทรงเพรียวถูกตั้งตระหง่านอยู่บนพื้นสีขาวเงาแวววับ แสงไฟจากเพดานสะท้อนลงบนพื้นผิวโลหะที่ถูกเคลือบด้วยสีเบอร์กันดีเงางามจนแสงสะท้อนกระจายไปรอบบริเวณ ตัวลำมีขนาดใหญ่แบบพิเศษด้วยการออกแบบให้สมดุลระหว่างอากาศพลศาสตร์กับโครงสร้างเกราะที่แข็งแกร่งแบบ Angular Armored Design เส้นสายเฉียบคมทำให้ตัวลำเครื่องบินดูมีความเร็วอยู่ตลอดเวลาแม้จะจอดนิ่งอยู่กับที่ โลโก้กองทัพแบบเงาสะท้อนเต็มลำตัวยิ่งขับให้ความสง่างามชัดเจนยิ่งขึ้น มุมมองด้านหลังเผยให้เห็นช่องไอพ่นขนาดใหญ่จำนวนสองช่องที่ถูกออกแบบใหม่ให้เพรียวบางและล้ำสมัย ช่องระบายอากาศแต่ละช่องถูกแต่งแต้มให้มีลวดลายพิเศษที่สามารถควบคุมแรงดันและอุณหภูมิได้อย่างแม่นยำที่สุด ใต้ท้องลำของ Su-30SM แทบจะสัมผัสกับพื้นกระเบื้องโชว์รูม ความต่ำของ ground clearance นี้ไม่ได้แค่เพิ่มความเท่แต่มันแสดงถึงการวางศูนย์ถ่วงที่แม่นยำสุดขีด พร้อมสำหรับการทะยานขึ้นด้วยความเร็วสูงภายในเวลาเพียงไม่กี่วินาที ระบบอาวุธของ Su-30SM ปี สองพันยี่สิบหก นั้นถูกปรับปรุงใหม่หมดโดยใช้ เอ ไอ ควบคุมการทำงานร่วมกับ Radar Active Phased Array รุ่นล่าสุดทำให้สามารถติดตามตรวจจับและล็อกเป้าหมายได้ในระยะไกลแม้อยู่ในสภาพสนามรบที่ซับซ้อน ติดตั้งมิสไซล์หลากหลายรูปแบบทั้งระยะไกลกลางและใกล้พร้อมกับระบบอาวุธเลเซอร์ป้องกันขีปนาวุธนำวิถีของศัตรู เสริมด้วยเครื่องยิงล่อสัญญาณแบบอัจฉริยะที่เรียนรู้พฤติกรรมของขีปนาวุธฝั่งตรงข้ามในเวลาจริง ในด้านห้องนักบินทุกการควบคุมใช้ระบบสัมผัสพร้อมหน้าจอแสดงผลแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ระบบเก้าอี้นิรภัยแบบอัตโนมัติที่สามารถปรับมุมเอียงตามแรงจีขณะปฏิบัติภารกิจและระบบติดต่อสื่อสารด้วยคลื่นความถี่ควอนตัมที่ไม่สามารถถูกดักฟังได้ Su-30SM รุ่นใหม่นี้ยังสามารถปฏิบัติการทั้งในเวลากลางวันและกลางคืน ด้วยระบบการบินอัตโนมัติที่มีความแม่นยำระดับนาโนเมตร พร้อมความสามารถในการบินแบบ Low Altitude Penetration ที่ต่ำกว่าระดับต้นไม้โดยไม่มีเรดาร์ได้ตรวจจับได้ ในโชว์รูมที่เปล่งประกายด้วยแสงสีขาวสะอาดตา ทุกมุมของ Su-30SM ถูกขับเน้นให้เด่นชัดทั้งมิติด้านพละกำลังความเฉียบคมและเทคโนโลยีแห่งอนาคตสะท้อนผ่านความเงาของสีเบอร์กันดีบนผิวโลหะที่ไม่มีจุดบกพร่องแม้แต่นิดเดียว Steel Front ขอนำเสนอ Su-30SM ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่เพียงแค่เครื่องบินรบแต่คือสัญลักษณ์ของอำนาจความแม่นยำและความล้ำหน้าที่พร้อมจะปกป้องและโจมตีด้วยความโหดเหี้ยมอย่างมีศิลปะ ขอบคุณทุกท่านที่อยู่กับ Steel Front และพบกันอีกครั้งกับสุดยอดเทคโนโลยีการรบที่คุณไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน